สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งช่อง Assawintime ครับ วันนี้มาทำเป็นคลิปวิจัยเหมือนเดิมนะครับ ทดลองไอเทมทดลองฮีโร่ครับว่าตัวไหนใช้ไอเทม ในรูปแบบเดียวกันนะ แล้วแรงที่สุดนะครับ วันนี้เราทำง่ายๆ เราไม่ได้ทดลองไอเทมพูดผิดครับ เป็นการลองฮีโร่แล้วกันนะ เริ่มจากแวนก่อนเลยนะ เซตเนี่ยเป็นเซตที่ใช้ล้มแท้งในคลิปก่อนที่ผมทำย้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เปลี่ยนไอเทมนะ จะใช้เซตนี้เหมือนเดิมนะ เอามาลองวันนี้นะครับ แวนก็ออกตามนี้เลยนะครับ แค่มา confirm ไอเทมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวอื่นๆเนี่ยพวก ที่ผมจะลองฮีโร่ตัวอื่นที่เป็นแครี่เหมือนกันนะผมก็จะใช้เซตไอเทมนี้เหมือนกันนะครับในการทดลอง เพราะฉะนั้น ไปดูต่อกันที่พลังแฝงดีกว่าครับว่าผมใช้เซตไหน ในการเล่นเนาะดูทีเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ ไป ฮีโร่ถัดๆไปเลยตอนเวลาลองจริงนะครับ อันนี้เป็นพลังแฝงเซตนี้นะครับ รีมานา มีโอกาสติดคิแล้วก็คิแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เรียกลูก summon มาช่วย แล้วก็เป็น Recovery ใหญ่ แล้วก็ตามด้วย เพิ่ม damage ครับ เราไปดูกันในเกมดีกว่าครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ลืมไปว่าผมต้องเซตเทนด้วยเทนใช้รูปแบบเดียวกันนะครับ Golden Body Protect แล้วก็ Purity อันนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Purity Prowess ครับ ที่จะเอามาลองนะ อันนี้เปลี่ยนมาแล้วก็เซตไอเทมเซตนี้ แล้วก็ พลังแฝงเซตนี้เลยนะครับผม จะใช้เหมือนกันตลอดนะครับ เทนเพื่อ เราจะได้ รู้ว่ามันแบบ วัดได้นะ ถ้าเราใช้ต่างกันมันก็วัดไม่ได้นะครับ ว่าตัวไหนแรงสุดอะไรยังไง เพราะฉะนั้นของทุกอย่างของตัวเราแล้วก็ของเทนจะเหมือนกันหมด จะแตกต่างก็แค่ฮีโร่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มอัพ ทุกอย่างนะครับให้เต็ม แล้วเรามาลองจับเวลากันได้เลยครับ เริ่มเลยนะครับ เราจะไม่ใช้ skill นะ เป็นการทดลองการตีธรรมดาเฉยๆนะครับ เริ่มแล้วครับ จังหวะนี้ 4 วิ 5 วิ 6 วิ ประมาณ 7 วินะครับ แหวนรอบแรก เดี๋ยวเราทำหลายๆรอบครับ เพราะว่าอัตราการติดคีอัตราการที่สายฟ้าของดาบสายฟ้าออก มีหลายๆอย่างเป็นตัวแปรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทดลองหลายๆรอบนะครับ จะได้เสถียรขึ้นนะครับ มาทดลองรอบที่2กันครับ เริ่มแล้วนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ 6 วิ ประมาณ 6 วิกว่าๆ 7 วิครับ รอบที่2นะครับ เร็วกว่ารอบแรกประมาณวิหนึ่งครับ วิหนึ่ง ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูรอบที่3กันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อย่างละ3รอบแล้วกันนะครับ โอเคครับ ทุกอย่างพร้อม เริ่มได้เลยครับ ประมาณ 6 วินะครับผม โอเค ประมาณเล ประมาณสัก 6-7 วิแล้วกันครับสำหรับแวนนะ โดยทั่วไปเราอยู่ในช่วง 6-7 วิด้วยเซตไอเทมนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันดีกว่าครับ ก่อนจะไปนะครับ ผมจะทำให้ดูเรื่องแวนสายเวทนิดนึงนะครับ ว่าถ้าสายเวทตีปกติอะโอกาสที่จะติดดอกสีฟ้าแล้วทำ damage ได้สูงกว่าไหมครับ ก็มาลองกันเลยนะครับ แวนสายเวทนี่เก่งเรื่อง burst นะครับ สมมุติว่าเจอพวกแครี่หรือ mage เราดักซุ่มอยู่อะเรา burst ได้แบบวีล่าเลยนะครับ2 stun แล้ว ulti ยัดหน้าครับ หายไปเลยนะ แต่ว่าเราจะมาดูการตีธรรมดาของเขานะครับ ว่าจะเก่งกว่าสาย damage กายภาพหรือเปล่านะ สายเวท ออกประมาณนี้ไปนะครับ ตีเร็ว แต่อโพคาลิปเอามาไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกครับ เพราะว่ามันไม่ได้ skill ตี skill ตีนะครับ ตอนนี้ เริ่มเลยครับ สายเวทนะครับ ช้ากว่านะครับ ตีติดสีม่วงตลอดนะ แต่ว่าช้ากว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะลองใช้ skill อัดเทนสายนี้ดูว่ามันอัดเข้าไหมนะครับ สำหรับแวนเวท เป้ง โอ้ยลดไม่เยอะนะครับ ผมว่าไม่ work นะ ถ้าเล่นแวน ผมว่า ถ้าไม่เล่นดักซุ่มจะเล่น mage เอา ulti ยัดหน้านะ เล่นสายตีกายภาพ late game น่าจะ ดีกว่านะครับผม โอเค เราไปลองตัวอื่นกันบ้างครับ ตัวที่2เป็นเทลนะครับ ตามที่คอมเมนต์มีคน อยากให้ผมทำเทียบแวนกับเทลมั่งนะครับ ผมลองมาทำแบบ เซตไอเทมเดียวกันแต่มาดูว่าตัวไหนแรงกว่าแล้วกันนะครับ เราเดี๋ยวจะมีเอลสุอีกตัวหนึ่งนะครับเทลผมจะบอกนิดนึงนะครับ patch ล่าสุด patch ก่อนเนี่ยต้องยืนติดเพื่อนนะ ถึงจะได้ damage เพิ่มเนี่ยเห็นไหมครับ โจมตีกายภาพเพิ่มตลอดเวลา patch ใหม่เขาที่อัพล่าสุดเปลี่ยนแล้วนะ เทลไม่ต้องยืนติดเพื่อนเพื่อให้ damage เพิ่มนะครับ เขาเป็น passive ของเขาอัตโนมัติเองนะ อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันตอนเอามาลองทำคลิปนี้นะครับ ไม่ได้ดูรายละเอียด ทีนี้เราก็อัพของให้เต็มก่อนนะ โอเค เซตไอเทมพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับ ก็มาเริ่มจับเวลากันนะครับ เทนพร้อมของครบ โอเค เริ่มได้เลยครับ ยิงเร็วมากนะครับ ประมาณ 7 วินะครับ เดี๋ยวเรามาลองรอบต่อไปกันครับ ถ้าประมาณนี้ก็น่า ถ้ายิงธรรมดาปกตินะ ก็พอๆกับแวนนะ แต่ว่าผมดูว่าเร็วกว่าแวนนิดนึงนะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจริงไหม อ๋อ อีกอย่างเทนติด ทรอยด้วยนะครับ เพราะว่า ทั้งเทลทั้งแวนมี damage ที่เป็นเวทด้วยนะครับ เอาใหม่ อันนี้ผมกดผิดครับ เราจะไม่ลองท่าหนึ่งนะ ท่าหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาลองกันอีกทีนะ ว่าถ้าใส่ท่าหนึ่งจะแรงจะเร็วแค่ไหนนะครับ โอ้โห นี่ก็ติดคีย์รัวๆเหมือนกันนะครับเนี่ย ปึ้ง โอ้โห 5-6 วิ ถือว่าเร็วกว่าแวนนิดนึงนะครับผมว่า และอีกอย่างหนึ่งระยะยิงของเทลเนี่ย ถ้ากดท่าหนึ่งเนี่ย มันจะไม่อึดอัดเท่าแวนนะ แต่ ถ้า stun เขาไม่ได้ล็อกตัวเหมือนแวนนะ ulti มันก็จะใช้ยากนิดนึง ท่า2เป็น slow เริ่มอีกรอบนะครับ 6 วิครับ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาลองแบบนี้กันบ้างครับ ถ้าเรากดท่าหนึ่งเนี่ย มันจะเหลือกี่วินะครับ เพราะว่าท่าหนึ่งเนี่ยเพิ่ม damage ด้วยนะ ถ้าผม จำไม่ผิดนะ เพิ่มระยะยิงแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับ มาลองกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เดี๋ยวเรากดท่าหนึ่งก่อนแล้วค่อยกดตีนะครับ พร้อมกับเปิด ตัวจับเวลานะครับ ไม่งั้นมันจะมีเอฟเฟกต์ในการแบบ ใช้ skill ง้างธนูทีหนึ่งนะครับ เหมือนจะไม่เร็วขึ้นเลยนะครับ แปลกแฮะ ทำไม ท่าหนึ่งมันบวก damage ไม่ใช่เหรอครับ ลองใหม่นะครับ เดี๋ยวเรากดท่าหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยกดตี ปุ๊บ อ้าว จับเวลา พร้อมกันนะครับ พอๆกันนะครับผม ถือว่าเร็วกว่านิดนึงอ่ะ เพราะมันต้นๆประมาณต้นๆ6วิ เพราะฉะนั้นแสดงว่า ไม่ชัวร์นะครับนี่ อันนี้แปลกใจนะครับ อันนี้คือแปลกใจ เดี๋ยวเรามาลองตีธรรมดาอีกทีนะครับ ไม่ต้องกดท่าหนึ่งอ่ะ จะเหลือกี่วิ มันก็ขี900พอๆกันนะ ผมยังไม่เห็นความแตกต่างเลยนะ ผมเห็นแต่ระยะยิงนะครับ ทั้งๆที่ skill เขาบอกว่า damage เพิ่มนะครับ อันนี้ต้องไป ปรึกษา GM นะครับ อันนี้6วิต้นๆเหมือนกันนะ ไม่ได้มีข้อแตกต่างเลยนะ เท่าที่ผมเห็นเนี่ย แปลกใจอยู่ครับ โอเค ทั้งๆที่ความเร็วโจมตีก็น่าจะเพิ่มด้วยนะ skill เขาทั้ง damage ความเร็วโจมตี แต่โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีสิ ว่ายังไงกันแน่สงสัย เพิ่มพลังการโจมตี3วิ นะครับ เพิ่มความเร็วโจมตี 30% ด้วยนะ พลังโจมตีด้วยนะครับ ระยะยิงด้วย แปลกมากจริงๆครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจเนี่ยครับ passive ของเทลที่บอกพลังโจมตีของเทลไม่ต้องยืนใกล้เพื่อนแล้วนะได้ตลอดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ไม่ต้องยืนติดเพื่อนแล้ว patch ใหม่ล่าสุด อันสำหรับ skill หนึ่งขอ เก็บไว้ก่อนนะครับ ผมยังไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะจากการทดลองที่ได้ทำเนี่ย มันไม่แตกต่าง แต่ว่าถ้าไปเล่นยังไงก็ต้องใช้ครับ อย่างน้อยมันก็เพิ่มระยะยิงครับผม เราไปดูตัวสุดท้ายกันดีกว่าครับ ตัวสุดท้ายเราเป็นเอลสุนะครับผม เอลสุเราก็จะออกไอเทมแบบเดียวกันเลยนะ ซึ่งไอเทมที่ผมจะบอกเนี่ยมันมีเพิ่มพลังโจมตีขีด้วยซึ่งไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าเราจะเน้นออกแบบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกที สังเกตเห็นอะไรไหมครับ เจาะเกราะนะครับ 100% เลยนะครับ เอลสุ เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่า1เราอัพเต็มแล้วกับมุรามาสะนะครับ รวมกันจะได้ 100% พอดีนะครับ แต่ถ้าเราเดินเนี่ยมันจะเหลือแค่ 40% ของมุรานะ เดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เรามาลองกันก่อน รอบแรกว่าสมมุติเรายืนเนี่ยได้เจาะเกราะ 100% เนี่ยใช้เวลาแค่ไหนครับ โอ้โห เร็วสุดเลยนะครับ ประมาณ 5 วิยังไม่ถึง 6 วิเลยครับ ตอนก่อนหยุดเวลานิดนึง เพราะว่าเขาได้เปรียบอะนะ เรายิงแท้งอะเขาแบบ เป็นฮีโร่ที่เจาะเกราะได้สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ เอลสุนี้ ละลายเลยครับ เร็วสุดเลยนะ เอลสุสายยิงเร็วนะครับ บวกเจาะเกราะ ไอ้พวกของคีต่างๆ มันเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีนะ ถ้ามีคี3หน่วยเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีให้ โอ้โห 4 วิกว่า ให้เอลสุ 1ป่ะ จำไม่ผิด ไม่ใช่ดิ คี1หน่วยเปลี่ยนเป็นพลังโจมตี3นะครับ สมมุติ มันบอกอัตราการคี25อย่างเงี้ย ก็คูณ3ไปนะครับ หู 4 วิกว่าเร็วมาก เร็วมากจริงๆนะครับ อันนี้คือติด passive อยู่ในกรณีที่ว่าแบบเหมือนเราอยู่เฉยๆ แล้วเดินไปยิงใกล้ๆอะนะ passive เรายังอยู่นะครับ เห็นเลข5ไหมครับ ถ้าสังเกตจากจอเนี่ย สมมุติถ้าเราเดินนะ อ่ะเนี่ยหลุดแล้ว ตอนเนี้ย ค่ามันจะน้อย เห็นไหม อันนี้ค่าเจาะเกราะเราจะเหลือ 40% เห็นไหมครับ ตรงเจาะเกราะ ผมเปิดให้ดูเนี่ยครับ เจาะเกราะเหลือ 40% นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะลองแบบวิ่งวิ่งวิ่งมายิงยังไม่ติด passive ดูนี้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนครับ เนี่ยเริ่มเลย นานกว่าเดิมนะครับ ประมาณ 6-7 วิครับ โอ้ก็เหมือนเทลยอนนะ เอ้ย พอๆกันพวกเทลยอนแวน ถ้าสมมุติว่าเราไม่ติด passive นะครับ แต่ว่าของเอลสุเนี่ย มันมีชิ้นหนึ่งที่ไร้ประโยชน์ เดี๋ยวเราขายทิ้งก่อนดีกว่าครับ เราไปออก Ifrit Call เนี่ยครับ Ifrit Call ได้พลังโจมตี 30% เอ้ย ได้ความเร็วโจมตี 30% ตั้งแต่แรกนะ เราได้ passive ยิ่งตียิ่งเร็วด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งคีของ Ifrit Call เนี่ย จะถูกเปลี่ยน 20% นะครับ จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีก็เท่ากับ 60 นะครับ เท่ากับเอลสุได้พลังโจมตี 60% 6 ไม่ใช่ 60% 60 หน่วย แทนอัตราการคี 20% เรามาลองกันครับ ด้วยเซตที่ว่าน่าจะแรงที่สุดนะครับ เนี่ยครับ 4 วิตายเลยครับ โอ้โห เร็วกว่ายอนอีกครับ เอลสุตอนนี้ ถ้าสมมุติติด passive แล้วมายิงอะนะ หมายถึงว่าเราอยู่เฉยๆ ไม่เคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองแบบเคลื่อนที่ด้วยนะ เดี๋ยวเราลองหลายๆแบบ แต่ตอนนี้เอลสุแรงสุดแล้วนะครับ ในแครี่ ยิงธรรมดานะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราวิ่ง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 ให้หลุดนะครับ แล้วเราไปยิงกัน เริ่ม สมมุติวิ่งมายิงหูก็เร็วอยู่ดีครับ 5-6 วิ ถ้าออกเป็นไอเทมแบบนี้นะครับ โอ้โห เร็วจัด แรงมากเลยนะครับ เอลสุสายยิงปกตินะครับ แต่ว่าซูมก็จะเบานะสายนี้ แต่ผมว่าน่าเล่นนะครับ เพราะเอลสุเขามี skill ulti ไว้หนีด้วย แล้วมีวาดได้ทำประโยชน์กับทีมด้วยนะครับ น่าสนใจ 5 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง 5 แล้วยิงอีกทีนะครับ ว่า 4 วิจริงไหม ทดสอบกันดูครับ โอ้โห 4 วิจริงๆครับ 4 วิ แท้งละลายเลยครับ full item แถมออกรองเท้าเป็น Sonic Boot ด้วยนะครับ กันอีก 15% เทน อ๋อ แต่ว่าเอลสุเราเจาะเกาะ100ด้วยนะ แต่ Sonic Boot นี่กันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อให้เจาะเกาะก็ติดนะครับ ลองอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เป็นรอบสุดท้ายมาดูกันนะครับ เพื่อ confirm ว่ามันแรงจริงๆครับ โห 4 วิจริงๆครับ ไม่พลาดแน่นอน 3 รอบติด โอเคเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้ามีอะไรเสนอมาให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมได้บอกกันได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์ ยินดีครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ